สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ IT Society รายการ IT ที่มีสาระที่คุณสามารถนำข้อมูลต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ในการทำธุรกิจได้จริง เรื่องราวดีๆที่ It Society จะนำมาเสนอในวันนี้ก็คือ เรื่องราวของแอปพลิเคชันที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบเอเชีย และที่สำคัญประเทศไทยก็ติดอันดับต้นๆในการใช้งานแอปพลิเคชันนี้ด้วยครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Line นี่เอง Line แอปพลิเคชันสุดฮิตที่ใช้ความน่ารักของสติกเกอร์ มาเป็นตัวสื่อสารระหว่างกัน ด้วยรูปแบบที่น่ารักสดใส และใช้งานฟรีทำให้ Line เป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตติดอันดับขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้วคงไม่มีใครไม่รู้จัก Line แต่แค่รู้จักเพียงอย่างเดียว คงไม่ได้แล้วล่ะครับ ใครที่ยังไม่มี ID Line หรือแอปพลิเคชัน Line ไว้ชิดแชทกับเพื่อน ต้องฟังทางนี้เลยล่ะครับ เพราะเราจะมาสอนการใช้ Line กันทีละขั้นตอน โดยไม่ต้องง้อลูกๆหลานๆที่บ้านเลยล่ะครับ อันดับแรกโหลดแอปพลิเคชัน Line กันก่อนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของ iOS ผ่าน Apple Store หรือ Android ผ่าน Google Play พอโหลดเสร็จเรียบร้อยก็กดเข้าไปแล้วกดสมัครได้เลยที่ทำต่อ แล้วที่สำคัญอย่าลืมเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ จากนั้นสิ่งที่แอปพลิเคชัน Line ต้องการคือเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราครับ ใส่เบอร์มือถือแล้วกดยอมรับเงื่อนไขของทาง Line จากนั้นรอ SMS โค้ดตัวเลข เพื่อยืนยันว่าสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์นี้ได้ เมื่อใส่โค้ดตัวเลขเสร็จก็จะไปตั้งค่าเบื้องต้นกันครับ ซึ่งหน้าต่อไปจะเป็นหน้าเพิ่มเพื่อน ที่จะเอาไว้แชทกับเราแล้วล่ะครับ ถ้าใครที่ต้องการเพิ่มเพื่อนทั้งหมดจากรายชื่อโทรศัพท์ที่เรามี ก็กดเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ และอย่าลืมกดอนุญาตให้คนอื่นเพิ่มเป็นเพื่อนได้ ถ้าเราต้องการให้คนที่มีเบอร์ของเราแอดเราได้ทันทีครับ ต่อจากนั้นก็ใส่รูปภาพของคุณและชื่อที่ปรากฏได้เลยครับ จากนั้นใส่อีเมล password แล้วก็กดลงทะเบียน เท่านี้ก็ได้เวลาสนุกกับการเล่นแชทผ่านทางแอปพลิเคชัน Line แล้วครับ คุณผู้ชมสามารถแชท ส่งสติกเกอร์ หรือส่งรูปภาพให้แก่คนรู้จักได้อย่างง่ายดาย และไลน์นี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ที่จะทำให้คนเราสื่อสารกันได้ง่ายมากขึ้น มีเรื่องราวที่จะพูดคุยกันมากขึ้นอีกด้วยครับ แต่ถ้าใครมีเพื่อนหรือกลุ่มคนสนิทเยอะแล้ว อยากจับกลุ่มเม้ามอยกันทีละหลายๆคน ก็ไม่ยากเลยล่ะครับ เพราะอะไรเขามีฟังก์ชันให้เปิดกลุ่ม add friend ทีละหลายๆคน เพื่อความสะดวกสบาย และเพิ่มความใกล้ชิดกับคนหลายๆ คนได้มากขึ้นครับ อย่างการสร้างกลุ่มไลน์นั่นเอง ซึ่งการสร้างกลุ่มไลน์นั้นทำได้ไม่ยากเลยครับ เรามาเริ่มกันเลย เพียงแค่กดอื่นๆ ไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วกดสร้างกลุ่ม ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ สร้างกลุ่ม แก้ไขรูปภาพ ซึ่งจะเป็นภาพประจำกลุ่มของเรานั่นเองครับ อันดับสุดท้ายคือเพิ่มสมาชิก กดตรงที่เพิ่มสมาชิก จะเพิ่มเพื่อนของคุณลงไปกี่คนก็ได้ครับ แต่จำนวนจำกัดของการเพิ่มเพื่อนอยู่ที่ 99 คน ห้ามเกินไปกว่านี้นะครับ เท่านี้กลุ่มที่มีแต่เพื่อนสนิท เพื่อนที่ทำงาน หรือเพื่อนทางธุรกิจ ก็สามารถคุยกันได้ง่ายมากขึ้นแล้วล่ะครับ ยังไงยังไงก็อย่าลืมลองโหลดไลน์มาเล่นกันดูนะครับ IT Society ก็ขอสนับสนุนเต็มที่ และที่สำคัญอย่าลืมเพิ่ม Giffarine Thailand เป็นเพื่อนอีกคนด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ คุณหมอต้อยของเราก็มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับไลน์มาฝากกันด้วยละครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะหมอเล่นไลน์มาหลายเดือนมากแล้วนะคะก็เล่น Facebook บ้างนะคะ Instagram บ้างแต่ในส่วนตัวแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าแอปพลิเคชันที่ชอบมากที่สุดเนี่ยคือ LINE เพราะอะไรเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้เพื่อนเก่าๆกลับมาแล้วมันเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยระยะทางที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันหลายๆร้อยกิโลเนี่ยเราเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ตลอดบางครั้งเนี่ยนะคะตัวหมอเองเนี่ยอาจจะไม่ว่างแต่พอมาเปิด LINE ดูเนี่ยก็ตอบกลับไปได้ซึ่งต่างกับโทรศัพท์ซึ่งจะทิ้งแค่ Miss Call เท่านั้นเองนะคะหลังๆเนี่ยก็เริ่มคุยกับเพื่อนก่อนนะคะก็เป็น LINE กลุ่มเพื่อนๆที่มาแต่นะคะก็มีกลุ่มกันกลุ่มหนึ่งเพื่อนๆที่เตรียมอุดมเพื่อนๆที่แพทย์จุฬาเราก็มีความรู้สึกเลยค่ะว่ามันเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยทำให้คนที่อยู่ไกลกันเนี่ยเหมือนอยู่ใกล้กันค่ะนะคะได้คุยกันได้กลับมาสนิทกันเหมือนสมัยที่เรายังเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง หมอก็มานั่งคิดว่าใน Giffarine เนี่ยจริงๆแล้ว LINE เนี่ยตอบโจทย์การทำธุรกิจของเราเนี่ยมากๆเพราะว่าพวกเราเนี่ยทำงานด้วยกันเป็นเครือข่ายใช่ไหมคะมี downline มี upline บางครั้งเนี่ยเราอยู่ไกลกันคนละจังหวัดเนี่ยนะคะเราจะเรียกกันมาประชุมมาสัมมนาแต่ละทียากลำบากรถก็ติดค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะบางครั้ง downline อยากจะมีอะไรปรึกษาเราหรือว่ามีข้อมูลดีๆที่อยากจะแชร์ให้กันเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะใช้ได้โดยวิธีเดิมหลังจากที่ digital marketing โดยเฉพาะแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาเยอะแยะเนี่ยหมอก็พบว่า LINE เนี่ยตั้งเป็นกลุ่มได้นะคะเป็นกลุ่มของเพื่อนกลุ่มของห้องได้วันนี้เนี่ยหมอก็มี LINE ที่ใช้อยู่เยอะๆเลยนะคะอยากจะให้ดูว่ามี LINE กับน้องๆที่เป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนนะคะซึ่งหมอก็มองว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยก็อาจจะมีความรักความชอบในเรื่องราวที่แตกต่างกันไปนะคะหมอก็อาจจะมีไลน์ของกลุ่มของนักธุรกิจที่เป็น Diamond Grand Paradise นะคะกลุ่มผู้นำของจังหวัดลำปางกลุ่มผู้นำของจังหวัดนครสวรรค์ไลน์ของ Young Executive กลุ่มของน้องๆที่ยังเป็นเด็กๆอยู่นะคะหรือว่าใครที่อยากจะตั้งกลุ่มที่เป็นเฉพาะของเราขึ้นมาได้นะคะอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันค่ะแม้กระทั่งในพนักงานหรือผู้จัดการในออฟฟิศเราก็จะมีไลน์ Giffarine ผู้จัดการขึ้นมาน้องๆที่เป็นผู้จัดการภาคของศูนย์ธุรกิจก็จะมีไลน์ที่หมอติดต่อกับภาคติดต่อกับผู้นำในตำแหน่งต่างๆหมอก็คิดว่าสำหรับทุกท่านนะคะที่ขยายงานในเครือข่ายเนี่ยท่านจะมี downline หลายกลุ่มอยู่แล้วนะคะท่านก็สามารถเซตกลุ่มไลน์ของแต่ละกลุ่มของ downline ที่จะมีเรื่องราวที่อยากจะพูดคุยกันให้กำลังใจกันให้ข้อมูลดีๆปรึกษาหารือก็เหมือนกับเราทั้งหมดเนี่ยได้ทำงานกันอยู่ใกล้ๆนะคะประสิทธิภาพของทั้งสายสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นประสิทธิภาพของการเรียนรู้ก็จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นหมอก็คิดว่า LINE นี่แหละนะคะมีไว้เพื่อ Giffarine และถ้า Giffarine เนี่ยใช้ LINE ให้เป็นประโยชน์นะคะหมอก็เชื่อว่านักธุรกิจทุกท่านก็จะลดระยะเวลาและก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลทีมงานได้มากเลยค่ะ